แกงหน่อไม้แซ่บๆนัวๆแล้วแล้วเด้อค่ะ เด้อจ้า สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้แบบอีสานบ้านเฮานะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีหน่อไม้ที่เฮาต้มแล้วเนาะค่ะ อันนี้พริกลูกโดดเด้อค่ะ มีใบแมงลักหรือใบผักอีตู่เฮานี่แหละค่ะ ใบผักเน่าผักค้าหรือผักชะอมเนาะค่ะ แถวบ้านเอิ้นผักเน่าค่ะ อันนี้น้ำยานางค่ะ น้ำปลาร้า พริกแกงนี่ก็สิมีข้าวเบื่อแล้วก็หมักเผ็ดนะคะ ตำใส่กัน ข้าวเบื่อนี่ได้จากข้าวที่ ข้าวเหนียวไปแช่น้ำเนาะค่ะ แล้วก็มาตำ อันนี้ ผงชูรสค่ะ เราจะใส่เล็กน้อยนะคะ วันนี้ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำยานางของเราลงไปค่ะ น้ำยานางเขียวๆนะคะ อันนี้หมักพริกกับข้าวเบื่อค่ะ เป็นพริกแกงเนาะค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนละลายค่ะ ข้าวเบื่อค่ะมันจังสิบ่ติดกันเป็นก้อนเนาะค่ะเนาะ คนละลายดีๆแล้วก็ ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะค่ะนี้ หน่อไม้กับลูกโดด พอหม้อแกงเราเดือดดีแล้ว ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้าอย่าเพิ่งใส่หลายนะคะ ใส่กะพอประมาณก่อนค่ะ ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็มเนาะ แล้วเราซิมเอาแล้วค่อยเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้นัวนัวเด้อค่ะ ต่อไปก็ ผงนัวสักนิดนึงค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ จักช้อนชานึงเนาะค่ะ ลงไปคนเลยค่ะ หืม แกงหน่อไม้แซ่บๆนัวๆมีลูกโดดเยอะๆ หลังจากชิมรสชาติเป็นที่พอใจแล้วเราก็ใส่ผัก เน่าของเราลงไปนะคะ กับใบแมงลักค่ะ ใบแมงลัก ใบชะอมจ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แกงหน่อไม้บ่มีอย่างยากค่ะ แค่นี้ก็ตักเสิร์ฟได้แล้วจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆนัวๆแล้วแล้วเด้อค่ะ เนี่ยจ้า น่ากินบ่ค่ะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆมาแล้วด้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาร้านัวๆฮ้อนๆแซ่บๆค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันจ้า สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ เพื่อนๆ มีแกงหน่อไม้มาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ